ไปอยู่แล้วกาว่าพอดีแล้วรถแล้ว
คลิปนี้ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้มาพอครับ มื้อนี้ผมอยู่กับ senior ของบริษัทเนาะ
ที่เนี่ยแปลว่าหยัง
นี่ละผมสิถามเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดียัง
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
นี่คือ senior บริษัทของเอกราชเอกราชเท่ามี senior จะคน
สอง
สองคน หน้าที่หลักของ senior คือ
นะ ที่เนี่ยคือเอาเป็นตัวแทนของคนรถ
ตัวแทนของรถเพื่อ
คุยกับบริษัทซื้อเป็น สื่อกลางกับบริษัท บริษัทสื่อสารหนึ่งบ่ต้องไปเว้ากับทุกคนเว้ากับ
ให้มีคนเดียว
เว้ากับตัวแทนเว้ากับตัวแทนคนรถคล้ายๆว่าเป็นตัวแทนคนรถ
แล้ว senior นี่ได้มาแบบใด
ไป อบรมไปเรียนมาหรือ
เรียนมาเรียนหลักสูตรหยัง
หลักสูตร ซีเนียไดเวอร์
senior ได้พูดเกี่ยวกับการ ขับรถบ่แม่นติ
บ่มันเป็นหลักสูตร ซีเนียไดเวอร์ ต่างหาก
แม่นบ่
เออ
อ๋อมันเกี่ยวกับหยังหลักสูตรนี่
หลักสูตรคือหมายถึงสามารถ
ความปลอดภัย
เฮา train คนรถได้เลย
train คนรถได้
สมมติ คนรถสิมาสมัครขับรถ
แม่น
เฮาสามารถนั่งซ้ายแทนอาจารย์อยู่โรงเรียนได้เลย ว่าคนรถนี่ขับรถสิผ่านบ่ผ่าน
ดูลักษณะการขับ
แม่นเฮา
เขาสิสามารถฮู้ได้เลย
เออ
เพราะว่าเขาแต่หลักสูตรนี่เขาเป็นคนอบรมมา
แม่น
อ๋อ
ต้องไปลองเบิ่งแล้วก็ต้องเข้ามาในเครือ ACG แล้วก็ต้อง
หลักสูตรนี่อบรมจักมื้อ
อบรมก่อนสิเป็น senior ได้ต้องผ่าน8 มื้อ
8 มื้อ อ๋อสั่นละครับสั่นละครับเนาะน้อยๆเนาะเพราะว่าผมก็เติมน้ำมันแล้วมันก็คือว่ามันบ่ได้หลายบริษัทนี้มี senior 2คนนะครับ
พูดคุยกับ senior แล้วเรามาดูวิธีการว่าทำไมเวลาเติมน้ำมันเราต้องดับเครื่องยนต์เพราะสาเหตุอะไรครับ สาเหตุหลักๆหนึ่งคือ เวลาเราเติมน้ำมันเข้าไปถ้าเราติดเครื่องยนต์ไว้ มันสิเกิดการระเหยครับ มันสิเฮ็ดให้การระเหยเฮามือไปสัมผัสในฝาถังน้ำมันได้เลยว่ามันสิเกิดอาการแบบว่า มีกลิ่นมีอากาศออกมาครับ มันคือความระเหยของน้ำมันครับ แล้วเวลาเพื่อมีเกิดประกายไฟมันสิเฮ็ดให้เกิดประกายไฟได้ครับ ข้อหนึ่งแหละข้อสองคือ ถ้าเฮาเติมน้ำมันเพื่อเฮาเติมน้ำมันผิด ถ้าเติมน้ำมันผิดปุ๊บ มันก็ไม่แน่ครับอาจสิเติมน้ำมันผิดได้ เติมน้ำมันผิดถ้าเฮาติดเครื่องไว้นี่น้ำมันสิเติมผิดนี่มันสิเข้าไปในเครื่องยนต์ได้เลยครับมันสิเฮ็ดให้รถเฮานี่ เสียหายได้เลยครับ ถ้าเฮาดับปุ๊บนี่เฮาลงมาเมืองอีกเฮาสิรู้เลยว่า เพิ่นเติมผิดหรือเติมบ่ผิดถ้าเติมผิดนี่ก็คือสิได้แก้ไขทันครับ ข้อ3นี่เวลาถ้ามันเติมถ้าเฮาติดเครื่องไว้นี่ครับ มันสิเฮ็ดให้เกิดอาการแบบว่าน้ำมันกระชอกออก น้ำมันมันจะไม่นิ่งในถัง น้ำมันสิบ่นิ่งในถังเวลามันเต็มเนี่ยมันสิกระเด็นขึ้น เปื้อน เนี่ยกระสอดกระสอดออกมาเปื้อนแท้ครับ เปื้อน แล้วน้ำมันก็สิบ่ได้หลาย บ่ได้เต็มตามที่ว่าเฮากะไว้ แล้วเกจน้ำมัน อีกข้อหนึ่งสำคัญที่สุดคือว่าถ้าเราติดเครื่องยนต์ไว้ ถ้าเราเติมน้ำมันนี่ เกจน้ำมันมันสิยังบ่ทันแล่นเลยครับ ถ้าเฮาเติมเข้าไป 500 เอาน้ำมันคือบ่ได้หลาย นี่แหละคือว่าเกจน้ำมันมันยังไม่วิ่งครับ ลูกลอยมันยังไม่นิ่ง ถ้าลูกลอยมัน คือถ้าเฮาดับแล้วเฮาไปเปิดใหม่เนาะ เฮาสิฮู้เลยว่าเฮาเติม 500 ได้ส่ำนี่ เติม 1,000 สิได้ส่ำนี่ เนี่ยคือเกร็ดความรู้ดีๆ ครับว่าทำไมเห็นป้ายในปั๊มว่าต้องดับเครื่องยนต์ก่อนเติมน้ำมันครับ นี่แหละคือผลดีครับ ต้องดับเด้อครับ บ่ว่าสิเป็นรถใหญ่หรือรถน้อยครับ รถบรรทุกหรือรถเล็กนี่จั่งใดก็ต้องดับครับ ผลดีหลายกว่าครับ ดีกว่าผลเสียครับ กับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับเนาะ เกร็ดความรู้ครับ พูดคุยกับชีเนี่ยครับ มาดูว่าเติมน้ำมันทำไมต้องดับเครื่องยนต์ครับผม